สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่กาล่ากิลนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในกาล่าเกมนะครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกนะครับ ทางกาล่าเกมเองเนี่ยเขาได้ทำการแจก รถกระบะ NFT ของเกม TownStar นะครับ เกมนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าวิธีการที่เราจะได้รถกระบะ NFT ของ TownStar มาเนี่ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราก็เข้าไปที่เกม TownStar ก่อนเลยนะครับ อันนี้ผมล็อกอินค้างไว้ ID ไว้อยู่นะครับ โอเค เกม TownStar เป็นเกมวางแผนนะครับ เกี่ยวกับการสร้างเมืองนะครับ ก็จะคล้ายๆเกม Sim City อะไรพวกนี้นะครับผม เขาจะให้เรา เลี้ยงวัวปลูกผักอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็สร้างตึกนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่สนุกมากเลยครับ ใช้ หัวคิดแล้วก็ใช้หลักการวางแผนการบริหารจัดการได้ดีมากเลยครับ สนุกจริงๆนะครับ ใครเล่นแล้วรับรองว่าติดทุกคนนะครับ ตอนนี้ TownStar เองนะครับ เขามีโปรโมชั่นให้เราเล่นฟรีอยู่นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจแล้วก็ยังไม่มีทุนก็สามารถเข้ามาลองเล่นกันได้นะครับ เขาจะมีแข่งขันประจำสัปดาห์นะครับ ชิงรางวัลค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ผมล็อกอินค้างไว้นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ weekly นะครับ แข่งขันรายสัปดาห์นะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ได้เติมเงินหรือว่าไม่ได้ซื้อ NFT ก็เข้ามาเล่นได้เลยนะครับผม มันจะมีเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นแข่งขัน 15 วัน แล้วก็เป็นประจำสัปดาห์นะครับ เข้าฟรีได้ทุกอันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเข้าไปโชว์ให้ดูนะครับว่ารถ กระบะ NFT เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเข้าสักเซิร์ฟเวอร์ 3 ดูครับ กดจอยเข้าไป ก็รอสักครู่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัคร สมาชิกของกาล่าเกมก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถกดลิงก์แล้วเข้าไปสมัครได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้ด้วยนะครับ โอเคครับ พอเราเข้าเกมมาครั้งแรกหลังจากที่เราเลือกเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับ มันจะเป็นแผนที่โลกให้เราเลือกพื้นที่ในการ ผลผลิตนะครับ ว่าเราจะไปทำผลผลิตของเราที่พื้นที่ไหนนะครับ ก็ให้เราเลือกซูมเข้าไปสำหรับคนที่เล่นใหม่ๆ แล้วก็เข้ามาทดลองระบบเนี่ยผมแนะนำ เลือกพื้นที่ประเทศไทยก่อนก็ได้ครับ แต่อันนี้คือมันเต็มหมดเลยก็ อันนี้แปลว่ามีเจ้าของหมดเลยนะครับ มีคนเลือกเข้าหมดแล้วนะครับ แต่เราอยากแค่ test ระบบเราก็มา เลื่อนๆหาดูพื้นที่ที่มันว่างครับ เป็นด้านบนก็ได้นะครับ แนะนำให้ฝึกเล่นกับพื้นที่ที่สีเขียวก่อนนะครับ จะเป็นพื้นที่ที่เล่นง่ายที่สุดเลย นะครับ แล้วก็ให้อยู่ใกล้เมืองหลวงไว้นะครับ อย่างลักษณะนี้คือจะไกลมากแล้วก็ เต็มหมดแล้วก็เลือกไปหนึ่งที่ครับ กดพื้นที่ว่างเลือกไปหนึ่งที่แล้วก็ ตั้งชื่อได้เลยครับ อันนี้ค่อนข้างช้าหน่อยเน็ตผมมันช้า โอเค กดติ๊กเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ เขาจะให้ตั้งชื่อเราก็กด yes เลยนะครับ ตั้งชื่อไป ผมจะตั้งชื่อว่ากาลากิวแล้วกันนะครับ หลังจากที่เราตั้งชื่อแล้ว ก็จะเข้ามาในแมปนะครับ แมปนี้คือจะเป็นพื้นฐานเล่นง่ายที่สุดแล้วนะครับ โอเค ก็ผมจะพามาดูรถก่อนเลยนะครับ เริ่มต้นมาเนี่ยเขาจะเป็นรถขนส่งสินค้าที่เอาไปขายให้เราเนี่ยฟรีก่อนนะครับ คันนี้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่รถที่ทางกาล่าเกมแจกเนี่ยจะเป็นรถ อีกคันหนึ่งครับ ผมจะให้ดูความแตกต่างนะครับ ถ้าเป็นรถที่เขาแจกฟรีมาตอนเล่นเกมเนี่ย เวลาเรากดเข้าไปเซลล์ขายสินค้านะครับ ยกตัวอย่างให้นะครับผม สังเกตนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่นี้มันใช้น้ำมัน1ถังนะครับ แล้วก็ใช้เวลา2นาที รถคันนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยดูสังเกตนะ1ถัง ถ้าไปส่งที่ สุลต่านนะครับ สุลต่านแล้วก็ คาโนยัส จะเป็นพื้นที่มอสโก พวกนี้จะเป็นพื้นที่ที่รถจะไปส่งสินค้านะครับ จะมีน้ำมัน1ถัง3ถัง7ถังนะครับ นี่คือรถที่ฟรี ผมจะขายทิ้งไปก่อนเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะมาใช้รถ NFT ที่เขาแจกมานะครับ โอเคครับ หลังจากที่ผมขายรถ ขนส่งฟรีไปแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะมาเข้าที่ รถ NFT ที่ทางกาล่าเกมแจกมาให้นะครับ ก็ตรงสีฟ้าด้านขวานะครับ กดเข้าไป มันจะมีรถกระบะนะครับ Express Depot นะครับ คันนี้จะเป็นคันที่ทางกาล่าแถมมาให้เรานะครับ แล้วก็ รถกระบะคันนี้จะให้ ทาสตาร์เราวันละ1เหรียญนะครับ ทาวคอยครับไม่ใช่ทาสตาร์ให้ทาวคอยเราวันละ1เหรียญถ้าเรานำรถคันนี้มาเล่นใน NFT นะครับ โอเค จะมาดูกันครับว่ามันต่างกับรถที่แถมฟรียังไงนะครับ สังเกตไหมครับ ว่าน้ำมันเนี่ย มันต่ำสุดคือ1ถังอยู่แล้ว แต่เมืองที่2ตอนแรกมัน2ถังฮะตอนนี้มันเหลือถังเดียว
That's my shit, that's my way.